สวัสดีพี่ๆทุกท่าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเหรียญรักแผ่นดินปี 2554 เป็นเหรียญที่มีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างสูงณปัจจุบันนี้ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ นะครับ มีความจำเป็นต้องเอาเหรียญรุ่นนี้ มารีวิวให้เพื่อนๆดู นะครับ ที่กล่องนะครับก็จะเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรุ่นรักแผ่นดิน 2554 ย้ำคำว่ารักแผ่นดินนะครับ เพื่อนๆครับ ปัจจุบันนี้เมืองไทยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันหมดแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ก้าวก่ายในจุดๆนั้น นะครับ ผมจะสื่อเหรียญนี้ไปยังเพื่อนๆทุกๆท่าน นะครับ ด้านหน้า ก็ปกติเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรุ่นรักแผ่นดิน 2554 เป็นเหรียญเนื้อทองแดง นะครับ เพื่อนๆครับ จะส่องให้ดูข้างหน้าไฮไลท์มันอยู่ด้านหลังนะครับไฮไลท์มันอยู่ด้านหลัง นะครับ ความคมชัด นะครับ ทุกตัวอักขระ ช่างได้บรรจง นะครับ ทำไปในเหรียญนี้เพื่อให้อะไรครับ เพื่อให้ลูกหลาน นะครับ ได้รู้ถึงความรักแผ่นดิน นะครับ ที่ผ่านมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการเสียเลือดเสียเนื้อต่างๆ เพื่อให้ได้แผ่นดินมา พูดแล้วของมันจะขึ้น นะครับ เพื่อนๆผมให้ดูด้านหน้านะครับ ความเงางามความสวยสดงดงาม แต่ด้านหลังครับเพื่อนๆครับ มันมีข้อความหนึ่งข้อความที่มีความจำเป็น ให้ผม มารีวิวคลิปนี้ในวันนี้ อาจจะเสียงอาจจะไม่เหมือนวันอื่นๆนะครับ ผมจะส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ข้อความแรกนะครับ เพื่อนๆอ่านตามนะครับ ฉันรู้ตัว นะครับ เห็นหรือยังครับ ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า นะครับ ให้ดูกันอีกที ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยาม ได้สิ้นสุด เมื่อใด นะครับ ชีวิตฉัน ก็สิ้นสุด ไปเมื่อนั้น แล้วก็พร้อมลายเซ็นท่านนะครับตอกเลขพ4936เพื่อนๆครับ สมาชิกครับ ฟังข้อความนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ วันนี้ประเด็นเราจะมารีวิวเหรียญนะครับ แต่เมื่อได้อ่านข้อความด้านต้น ของเหรียญเหรียญนี้ที่อยู่ด้านหลังของเหรียญเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ เราอาจจะเกิดไม่ทันเขานะครับผมจะพูดให้เพื่อนๆพี่ๆฟัง แต่ผมจะส่งผ่านกับเหรียญเหรียญนี้ ให้เพื่อนๆได้รับทราบ นะครับให้เพื่อนๆได้รู้ นะครับ อ่านอีกครั้งนะครับ ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยาม ได้สิทธิ์สิ้นได้ สุดสิ้นนะครับเขียนว่าได้สุดสิ้นนะครับได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็จะสุดสิ้น ไปเมื่อนั้น ฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆครับเหรียญนี้แทนใจพวงชนชาวไทยทุกๆคน นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับรักแผ่นดิน นะครับ ถ้าเราไม่รักแผ่นดินตัวเองแล้วนะครับ คนอื่น เขาก็ไม่มารักเราหรอกครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆ ตระหนัก ถึงความเป็นแผ่นดินของไทย นะครับส่งผ่าน จากเหรียญนี้ไปสู่ ปวงชน ชาวไทยทุกๆคนทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศ นะครับ ขอให้ทุกๆท่านทำเพื่อพ่อหลวงสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับ ความดี ขอให้ทำสักครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความดีอะไรก็แล้วแต่สำหรับวันนี้การรีวิวเหรียญนี้ก็สิ้นสุด ผมขอ5 นาทีนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านที่ผ่านมา ขอบคุณน้ำใจที่เมตตา ให้ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วมายืนหยัด สู่วันนี้ได้ จะทำต่อไป แม้จะมี1วิวก็จะทำต่อไป จำปากผมไว้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ